กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับ มื้อนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภ เลขถอดรหัสของคุณยายพินเนาะครับเนาะงวดที่แล้วเพิ่นถอดได้7117นะครับเพิ่นก็โชคดีไปเนาะครับเนาะงวดนี้คุณยายพินเพิ่นจะถอดได้เลขตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อเพื่อตัวเลขของคุณยายพินเนาะครับเนาะอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นะครับ ครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำไปเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชค จะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมไปเบิ่งแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณยายพินนำกันเนาะครับเนาะ
อ๋อที่แรกเอามาแล้ว
เอามาครบหาแล้วแต่ว่า
พระเจ้าขอ
เจ้าขอซื้อลูกค้าขอซื้อจ้ะ
แม่สวัสดีครับโอ้ยบ่มาหางวดเดียวโชคดีเลย
เอาสารมาปูก็ได้
บ่เป็นหยังแม่
เนาะ
นี่เด้
บ่เป็นหยังบ่ต้องปูก็ได้
นี่เด้
ครับ
นี่เด้ นี่เด้
โอ้พี่น้องอันนี้เด้อป้าดคุณแม่
นี่เด้
คุณแม่โชคดี
โชคดีนะคะท่านผู้ชม
โอ้เขาเลยเนาะครับเนาะ
นะคะ
เข่า
ครับ
ก็เลขรถเจ้าของกับเข่าแต่ว่าบ่ได้ตัด
ครับ
อยู่ตัด18
เอากับ 17
อ๋อ
เออ มันออก 17
เอาเมื่อนั้นหนูก็ยังเขียนไว้อยู่นี่
เออก็เด็กก็บอกให้ตัดตัดเด้อตัดเด้อทั้งเครื่องยางดีพร้อม
นี่ของคุณแม่พินที่แอดเจตังไทยพี่น้อง
ครับ
เห็นบ่
นะคะ เอาสารมากก็ได้พื้นหน่อยๆ
เห็นบ่เข่าเห็นบ่เข่ายังงามเลย
นี่แม่พี่น้อง
แต่ของนี่เด้
ค่ะแมน
อืม
สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะคะ
อืม อืม สอง
อันนี้เป็นตัวเลขของคุณแม่พินนะคะโอ้แต่ว่า
โอเค
แม่นคักอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
761 167
อ่า
เจ๊ตังกันยังว่า ตัดสองตัวน้ำ70 71 เอาแม่เนาะ
อ่า อ่า
ผมน่ะบ่ได้มาหาก่อน
ค่ะพี่
อ่าก็
ที่แล้ว
น้องค่ะ
นี่เห็นบ่เห็นบ่ ตัดได้ทั้งล่างทั้งเทิงเลย
ค่ะ แมนได้บนได้ล่างเลยเด้นี่พี่น้อง
อ่า แม่นอยู่เด้
โอ้คุณแม่คุณแน่นอนถึงงวดนี้นะคะ
เลขนะ
เอาแม่เนาะ
ลูกค้าไม่เห็นลูกค้าเลยว่าแม่ย่าเห็นผมไปหมานักจักใบเนี่ย
เอาเก็บไปก่อนแม่เก็บไปก่อน
นี่ละ
ดีใจน้ำคุณแม่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
เนี่ย ที่ถ้าไปโอนเข้าบัญชีแล้ว
เพิ่นว่าจังไดเกาะแฟนอันนั้น
นะ นะ
ลูกค้าว่าจะได
ว่าใครใคร รวยนั่นจักใบเด้ว่านั่น
<laughs> แม่นบ่ ตอนที่เลขยังบ่ออกบ่
เออซื้อตั้งแต่ก้อนเลขออกหลายมือแล้ว แม่เล่งปุ๊บแม่ก็ดึงเลยแต่ว่างวดนี้แม่ยังให้หนังยังบ่ได้เพราะว่าไปซื้อใบเลขมาร่วมกันนะมันยังบ่มา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไอ้เล่ามันว่าเราไปกับซิแล้วเราไปแต่งงานญาติพี่น้องแล้วเราบ่ทันได้กลับ
บ่
ตามจริงเขาเรากลับตอนบ่ายแม่ก็เลยบอกให้ยังบ่ทันได้ได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแม่ก็แม่ออกไปแล้วล่ะ
ค่ะ
บ่ทันได้ได้ โอ๊ย
<laughs> โอ้เสียงเพิ่นอาบน้ำบ่คืออาบเป็นตะหนาวถึงจวดจวดจวด
ว่าหนาวเด้เป็นคนอาบแห้ง
เอาบ่โอ้
เขาอยู่โรงเรียนไม่ไปมาสอนเขาเห็นไหม
ค่ะแม่
เขาปล่อยถึงเวลาปล่อยอาบห้องน้ำเขาก็ปล่อยเลย
อ๋อ หอนยามคือปล่อยอาบเลยเนาะ
เออเออ แต่ว่าเขาอยู่ในหอเขานั่นแหละแล้วแต่เจ้าสิจังได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะแม่
สะอาดก็สะอาดกับเรื่องของนี่แม่ต้องมาคอยบอกคอยสอน
จ้ะ โอ้
นั่นล่ะเบิ่งเอาโลดหนังสือแม่น่ะ
อ๋อค่ะแม่
อืมแต่ว่างวดนี้แต่เอาไปก่อนก็ไปได้ในหนังสือเฮาน่ะแต่ว่าหนังสือปุ่นบ่ทันได้มา
แม่นบ่ โอ
หนังสือ้ที่ตอนนี้ล่ะ
โอ้ยหนังสือ
เขามีให้ประจำอยู่ดิ
เอาหนังสือตัวนั้นล่ะมาโชว์เนี่ย
มันบ่ได้เกี่ยว มันบ่ได้เกี่ยวกันดิจะต่างอันนี้มันแม่เอามาลวกเบิ่งเหตุการณ์ได้ซื่อดิ
ค่ะ เอาว่าเป็นหยังเขาเก่งไว้ซะก่อนเอามาโชว์กันไว้ก่อน
นี่งวด ปีไอ้63ออกทั้งทางล่างทั้งเทิงเลยเด้อ
ค่ะ
นี่บ่ทันได้ตรวจอยู่ นี่เด้ออีงวดปีกายมันออกมันขึ้นไปแต้มแต้มมันลงไปแต้มนึงนี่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 
ใส่
ของปีกายมันออก517ปีนี้มันออก417
อืมค่ะแม่
แล้วมันมาเปลี่ยนเป็น61ซะจาก29
อ๋อปีกายนั้นมัน
มันออก517
ป๊าดแม่
มาปีนี้วันที่16แข่งเข่าเลยนี่
พี่น้องมีอันสมุด
นี่
สถิติเก่าบ่ครับ
เขียน สถิติเรียบร้อยเด้
สถิติของนี่เด้อบาทที่นี่มาเบิ่งหลินนี่เข่าทั้งทางล่างทั้งเทิงเลย
ครับ
ค่ะ
นี่
ของแท้ตัวนี้
ของนี่ นี่
เดี๋ยวเด้อให้แฟนคลับเบิ่ง
ตำรายังแม่นะ
สิทธิ์ โหนแชล่มสิทธิ์พระสตอแม่สตัง
อ๋อ
<laughs> เบิ่งหนังสือว่าธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่สมัยล่อหา
ครับอืม
เจ้าก็เพิ่นเป็นโหน
ครับครับ
เนี่ยเห็นบอกเขาทั้งทางล่างทั้งเทิงเลยนี่
โอ
70 กับ 25มันออก
้ครับ
725นี่แต่เลขนี่ ถ้าเฮาย่านเขาว่าบ่ตรงก็ให้กลับได้ แต่ว่าส่วนมากพวกเขาสิตรงเลขบ่ต้องให้เฮากลับเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
70 25 ทั้งล่างทั้งเทิงเรื่องงวดที่มานี่
ครับ โอ้คุณแม่ถ้ามันละเอียดแต่จดสถิติไว้
ค่ะแม่
เอาจดสถิติไว้ได้นี่
เต็มสมุด
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งสถิติอันนี้ก่อนให้พี่
ก็เก่าก่อนอันนี้ว่าท่านได้ตรวจของหมู่บ้าน
โอ้เลขคุณแม่
ครับ
ใช่ละคุณแม่ ของแท้ของแท้
เดี๋ยวไอ้เอาทางเบิ่ง
ครับ
นี่
ไอ้สามตัวก็ขึ้นแต้มหนึ่ง
ครับ ป๊าดครับ
อันนี้ก็ขึ้นไปแต้มหนึ่งสาม
อัน
ครับ
ตัวหน้าหลังเลย
พี่น้องอันหนึงอัน
แม่โชคดีเท่าใดก็ห้าใบบ่
สี่ใบก็ขอซื้อไปใบหนึ่ง
ครับโอ
งวดวัน้ที่ 1 กรกฎา
แสดงความดีใจนำเด้อครับเด้อ
อ่า
คมถ้าภาพไม่ชัดเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ภาพว่าชัดสัญญาณบดีฝนตกแห้งพี่น้องนะคะ คุณงวดที่แล้วนั่นปีที่แล้วเนาะแม่เนาะครบรอบปีพอดีเนาะ
อ่านี่ อ่า
สถิติเก่า
517 เนาะ
อันนี้หาหนึ่งจึง
517เนาะ
แต่ว่ามันมาผิดพลาดอยู่ลางลางมันจะเคลื่อนอยู่ดอก
ครับ
อ๋อลางมันออก29เนาะ
มัน
นะคะ
229มันมาออกก่อนซะดิ
งวดนี้มันก็มาเป็น417 แต้มเดียวเองเนาะแม่เนาะอู้น่าพิจารณาเด้นี่
อ่าเออ อ่ะ นี่มางวด
บัดนี้งวดนี้ได้บ่านี่
นี่มางวดสิเถิงนี่
งวดที่ถึง
แล้ว
วันที่
ตัวนี้
ก็มาเปรียบ
16
บ่แม่
เทียบใส่หนังสือนี่บัดนี้
นะครับ
725กับ70
นี่มาเบิ่งในหนังสือนี่
หนังสือไว้บ่านี่
นี่นี่เด้
มันจะเป็นตัวใดครับ
ก็มันก็ออกอีตามตรงเลยนี่เด้
ครับ
นี่เด้
ใส่เบิ่งจดไว้ในแม่บัดนี้
นี่เด้
มันมีตัวใดนะครับ
ไอ้นี่พวกเขาตีเป็นลางได้ออีแถวเทิงนี่เด้อ
ครับ
อีแถวเทิงมันเขาตีเป็นลางแต่อีแถวลางนี่เขาตีเป็นเทิง
ครับ
มันก็ออกตรงนี่เด้
อ๋อ
ใส่แม่
มันแยกให้เนาะ
นี่เด้ นี่เด้
มีอยู่10ชุด บน 5ชุด
ถ้า
ล่าง5ชุด
แต่ว่าถ้าใจบ่ต้องกลับก็ได้
ครับ
ตัวใดแม่
ก็นี่เด้อีโตมันออก
อ๋ออันนี้บ่
ของปีไก่
เดี๋ยวเด้อให้ลูกจดซะก่อน
ของนี่กับสองหามันออก7 2 หาเด้
ครับ
นี่เด้มันออก7 2 หานี่เด้นี่
ค่ะ
สถิติเก่า
สถิติเก่า
ครับ
แต่เลขนี่สิบ่เคลื่อนเพราะเลขคำนวณจากดวงดาวพอถึงเวลาดาวมันก็มาอยู่หม่องเก่า
อ๋อ มันครบรอบมันหมุน
ครับ อืม
มันครบรอบมันก็มา
มา
แต่ว่ามันอาจสิลดแต้ม
อ๋อ ค่ะ
ขึ้นแต้มเท่านี้แต่มาแน่
ค่ะ
แต่ว่า
มาแน่
งวดนี่น่ะ ลูกให้สังเกตว่านี่
สังเกตตัวได้แม่
ถ้าเขาตั้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดหลังนี่ ก็คือจังมันหนึ่งหัน อีงวดบางหันก็ตั้งเจ็ดหน้าเจ็ดมันก็สี่อยู่หน้าเด้
ครับ
ค่ะ
เจ็ดเจ็ด เจ็ดมันก็สี่อยู่หลังมันออก5417เพราะเขาตั้งเจ็ดอยู่หน้านี่เจ็ดก็ต้องอยู่หน้าเด้ นี่เห็นบ่
ค่ะ
นี่
อ๋อคันเขาตั้งเจ็ดอยู่หนาเจ็ดก็สิมาอยู่หนา
กับเจ็ดก็อยู่หน้าแต่เขา
เป็น
อ๋อ
ตั้งเจ็ดอยู่หลังเลขกับเจ็ดกับสี่อยู่หลัง
หลักร้อยเลยบ่ครับ
ต้องสังเกต
ต้อง
อืม
ด้วยนี่
สังเกตคักๆแล้วมันก็มาสมดุลกับเล่มนี้อีกคือเก่านี่มันมาในชุดเดียวกัน
อ๋อ อันนี้มันเป็นสองเล่มชุดนี้จะมีอยู่สองเล่ม
เห็นบ่พวกเขาก็ให้เจ็ดคือเก่าแต่เขาตั้งเจ็ดหน้าคือกันเห็นบ่เห็นบ่
อืมค่ะแม่
เจ็ดงวดนี่สี่อยู่หน้า
ครับ
เจ็ดสี่สี่อยู่หน้า
เจ็ดยังจะมามันบ่แม่
มาเจ็ดมา
เจ็ดมาหลักร้อยเนาะครับเนาะสรุปแล้วหลักร้อย
แต่อาจจะมีแปดแซมเพราะว่าเขาขึ้นเด่นให้สามตัวนี่มันต้องมาอีตัวใดตัวหนึ่ง
ครับ อืมคน
มันเจ็ดนะมันยืนอยู่แล้วแต่งวด
มีเจ็ดมีแปดมีสี่บ่ครับ
วางหันมันขึ้นนี่เด้
ครับ
197มันก็มา1กับ 7แต่
ครับ
ค่ะ
นี่เด้ไอ้ที่เจตังไอ้จดไป
ค่ะ
เห็นบ่เขาถ้าผู้ใดเชื่อถือเราผู้ใด ว่าให้ลดขึ้นลดลงอ่ะเพราะมีเวลาศึกษาต้องศึกษาคักๆเล่มนี่
ค่ะ
แล้วแม่มีเวลาใส่อยู่เอ็มืออื่นก็จะออกเงินไป
โอ้หน้าได้แม่นะนี่บอกให้แฟนคลับเบิ่งเนี่ย
นี่
อ๋อหน้านี่เห็นบ่
แต่ว่าถ้าเจตังที่จดสามตัวไปต้องตารางนี่
อ๋อเดี๋ยวเอาชุดเต็มให้พี่น้องเบิ่งกันดูอันนี้หลายๆบางหันนะ
แม่มักชุดใด
แม่บ่ท่านลามาก็เลขไอ้พวกนั้นบ่ท่านได้มาบ่
ครับ
อ๋อ
ท่านได้รวบรวมเบิง
แม่ต้องเช็คสะก่อนพี่น้อง
อ๋อยังไม่ได้ถอด ครับ
ต้องเช็คอีกเทื่อ
แต่ว่าอันนี้ถ่ายให้เบิ่งสะก่อนนะแม่เนาะ
ก็มันกับเข่าอยู่ก็บอกว่านั่นมันกับเข่าอยู่นี่
อ๋อ
ชุดวางหันมันเข่าอยู่
ครับ
ตัวนี้แม่นบ่ขันชุดใหม่นี่
บ่ชุดนี่
ชุดใด
ชุดนี่จากนี่ลงมานี่
อ๋อค่ะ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  ภาพไม่ชัดเหรอคะเดี๋ยวค่อยให้ไปดูอีกทีนึงนะเพราะว่าสัญญาณมันไม่มี
มันอยู่ใกล้ๆเขามันว่า
มันอยู่เทิงผู้พี่น้องบ่มีสัญญาณนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปอีกทีนึง
กระทายนี่ไปเพิ่นน้ำแต่เพิ่นไปขึ้นไปลงเอาอีตัวนี้มันอยู่ในเครือเดียวกันหมดนี่ แต่ว่าถ้าผู้ใดสิซื้อให้ตั้งเจ็ดหน้างวดนี้
ครับ
ค่ะ
ตั้งเจ็ดหน้า
อ๋อใครสิซื้อให้ตั้งเจ็ดหนาเนี่ย
เออ
ที่724เนี่ยครับ ชุดนี้แม่นบ่ครับ
ชุด725
อ๋อ725
เออชุดนี้ชุด7225นี่
ค่ะ
นี่ตาราง70มันก็ออกเต็มเปียเลยนี่เด้
ค่ะ
725
ต่อไปจะเป็นชุดนี้บ่ครับ
เออต่อไปเป็นชุดนี้
มันจะมี73 75 74 70และ21
แล้วมาแล้วบาทที่นี่มันมาตรงหนังสือออกวันเสาร์ได้ก็สิมันหลายแบบนี้ นี่เลขออกวันเสาร์เด้
ครับ
นี่เด้อี70นี่เด้ มันก็มาตรงกันหมด แล้วจังว่าต้องขาใบนั่น
ครับ
ไปแล้วมื้อนี้
ใช้ตัวนี้ให้จดตัวใดไว้ก่อนเดี๋ยวสิให้เขาเจ้าเบิ่งมันไล่แม่เดี๋ยวหนูสิไปให้เขาเบิ่งอยู่อันหมองมันมีสัญญาณ
ไอ้นี่จดไปหมดก็ได้แต่บ่ต้องกลับจดตามนี่อ่ะ
จด อ๋อจดไปก่อนเดี๋ยว
เออแต่ว่าไอ้นี่น่ะ เขียนว่าลาง
ครับ
อ๋ออันนี้ล่างว่ะแม่เดี๋ยว
เอออันนี้เขียนว่าเทิง
ฮะ
ล่าง
อันใดล่าง
ไอ้นี่ล่าง
อ๋อข้างบนนี่เป็นล่างข้างล่างเป็นเทิง
เออตั้ง เออแล้วบาทที่นี่มันมาตรงกับล่างอีกเด้นี่มันมาตรงกับ70ของออกวันเสาร์เด้นี่
ครับ
มันมาตรงกัน
อืม
อ๋อ
แต่ว่าเพื่อความไอ้ชั่วก็คือซื้อกลับไปเลย เพื่อความชั่ว
มันเป็นหนังสือจังก่อครับ ครบรอบ ดาวที่บอกครับเนี่ย
เออครบรอบของดาวก็
ครับ อ๋อ
ครบรอบ
ดาวมันก็ไปอยู่ของเก่าแต่ว่ามันอาจจะขึ้นลงแต้มเดียว
โคจรมา ครับ
อาจจะขึ้นลงแต้มเดียว
2562
เขียนเป็นชุดไปเลยให้ไปให้เพื่อนนี่เอา
บ่สิให้เขาเจ้าเบิ่งซะก่อนเพราะว่าเรายังบ่สรุปดอกแต่ว่าให้เบิ่งเลขก่อน
เออ เมื่อบ่สรุปมันบ่มีใบพวกนั้น
เนาะแม่นต้องรอให้แม่สรุปอีกเทื่อหนึ่งคือกันพี่น้อง
เออ อืม
ล่างจะเป็น73
แต่ว่า
อืมอืมอ่า
75เนาะครับเนาะ 74 70และ21นะครับเด้อ
อ่า
สำหรับบนจะมี25 62
อันนี้บ่แม่ถือบ่หนูเขียนนี่
45
อ่าถือ
พี่น้องค่ะบ่ชัดจะฝ่าวเด้อค่ะเดี๋ยวจะคุยกับคุณแม่ก่อนเดี๋ยวไปที่มีที่สัญญาณเดี๋ยวแอดเจ๊ตังจะเอาตัวเลขที่เขียนไว้ให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ฟังคุณแม่พูดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจขนาดเจ๊ตังมาฟังคู่มือยังบ่เข้าใจเลยอีแม่
อืม
คือว่ามันหลายตัวแล้วคุณแม่ถอดมานะ
มัน 84เลย
นี่เด้84
เฮ้ย
3 4
3 เอาเหรอ
34
3 4 8 4ไอ้เด้อเดี๋ยวแม่ไล่เด้อ
ครับ เดี๋ยวให้แม่บอกให้ฟัง
แม่พูด 25 62 45 84 34
ครับ
ค่ะ
บน
อันนี้เป็นบนเด้อครับ เด้อ
ค่ะ ข้างล่าง
ล่าง
ล่างกสิมี73 75 74 70 21
อ๋ออันนี้คือจากหนังสือหยังก็แม่
หนังสือไอ้ สิทธิ์พ่อสตอแม่สตัง
ศิษย์พ่อสตอกแม่สตาง
แม่สตังบ่มีไปมีดอกไปเขาไปหาซื้อหลายคนเราบ่มีดอก
ครับ
เดินเนี่ยแต่เจตังเห็นต้องมายังว่าเพราะว่ามันเข้าทั้ง
อันนี้ครบรอบเนาะครับเนาะ
<laughs>
ล่างทั้งเทิง
แม่นค่ะ
แล้วก็เบิ่งสถิติเก่านำ
แล้วก็อันนี้เด้ใส่อันดวงดาวบัดนี้
กันเดียวกัน
มันเลขคือกันบ่
คือกัน แต่ว่ามันจับชุดบ่ค่อยคือกัน
เหรอ
คืออย่างถ้าต่ำหลายสมัยก่อนเขาเจ้าจับ
อ๋
อ๋
ให้เฮาไปขึ้นไป
อ
ออย่าเฮ็ดตามคักตามแน่หลาย
ลงเอาเอง เอออย่าให้ต่ำคัก
<laughs>
อ๋อ
ต่ำแน่ไอ้ตัวนี้มันก็ยังต่ำแค่สองตัวสามตัวก็บ่ให้ต่ำแต่ว่าต้องจับใส่กันเอา
แม่นบ่แม่
ครับ
แม่เพิ่นเขาเขียนหนังสืออธิบายบอกเลย
เราต้องรู้จักจับใส่กัน
เออ
ถ้าทำให้มันถูกเป๊ะๆเขาเจ้าสิขายหนังสือบ่ได้พร้อม
เออ
เขาเจ้าก็สิถูกจับ
อ่า
จัดบ่
ก็นี่แหละนี่ แต่ว่าความเป็นหนังสือต่างกับเบิ่งว่าอีหยังมันคือกันแน่ในชุดนี้นี่
อ๋อ ค่ะ
นี่
ค่ะ
ในชุดใหม่นี่นี่
อันนี้แม่นหมดบ่ตัวนี้ของ
เออนี่กับนี่จากอันนี้มานี่หมดเลยนี่
ดวงดาวนี่ อ๋อเดี๋ยวหนูจะจดก่อน
นี่
อันนี้ก็ใช่ อันนี้คือชุดดวงดาวใช่ไหมอันนี้นั่น
เอออัน เออนี่ชุดของวันที่1นี่นี่ชุดของวันที่ 16
อ๋อพี่น้องอันนี้คือแอดที่จดไว้ก่อนหมองมีสัญญาณน่ะสิโซ่ให้เบิ่งแต่ว่า
อ่า นี่แหละ
ชุดนี้บ่ครับ16
ไม่
อ่า
คือไม่ได้หมายความว่าจะสรุปตัวเลขนะ แต่จดให้ดูก่อน เพราะว่าคุณแม่ยังบ่สรุปมื้อนี้โซกันแม่โซให้ฟังซื่อๆเนาะแม่เนาะ
อ่า
อันนี้เป็นชุด3ดวงดาวเนาะ
อ่า
โอ้เสียงอึงออกละ
โอ้ยอึ้งออกจนหมดละตัวนี้ออกที่หลังงูออกมาขึ้น
ฝนตก ครับ
แล้วก็เพิ่นออกจากนี่ล่ะ แล้วเพิ่นปึ้งลงไปน้องสา มืออื่นก็ออกแล้วเพิ่นซื้อเช่าบ่า
ครับ
ไอ้พายุลูกนี้
ครับ
ออกแล้วมืออื่น นี่แหละแม่นนี่แหละ ให้เพิ่น
เลขมันก็งามอยู่เนาะแม่เนาะมันเป็นตาเขาเนาะแม่เนาะ
เด็กงาม อ่า
เพิ่นถ้าลงท้ายด้วยสี่หลายครับนะ
นี่แหละนี่เห็นว่าทั้งลางทั้งเทิงนี่นะ นี่แหละ
84 74 94 14และ44
พวกเขาเจ้ากลับกันกับอันนี้ก็แมนได้นี่
ครับ
แล้วก็อยู่เป็นตัวเด่นเขาละนี่
ครับ
อันนี้ก็เขา
784 เนาะครับเนาะ
อันนี้ล่ะ อันใดอีก อันนี้บ่
นี่เด้นี่แมนแม่เออเป็นแมนเมดนี่
อันนี้มันบ่ อันนี้บ่แม่นมันบ่
อันนี้เป็นของออมสิน
อ๋อออมสินอีกโอ้ยหนูก็เบิ่งบ่รู้เรื่องเลยต้องให้คุณแม่เป็นคนบอกเด้พี่น้องแอดมินก็บ่ค่อยรู้เรื่อง
เออออมสินก็มีนี่ ไอ้ที่ว่ามันหลายนี่คือเขากลับชุดแล้ว78กับ87น่ะนะ
ครับอ๋อเพิ่นกลับไปให้เนาะครับเนาะ
อ๋อ
เขากลับหมดแล้ว
เอาแบบ บ่ต้องกลับ
เออเอาแบบบ่ต้องกลับมันบ่จักชุดเด้อลูก
เอาบอกเลขแหน่ตัวใดแน่48
มันก็คล้ายๆกันเด้
48
ครับ
นี่เด้อันนี้ก็48นี่เห็นบ่นี่
อ๋อ
84 48คล้ายกันเนี่ย
48 48 47 49
แต่ว่าไอ้ที่คือกันระว่างงวดนี่ระว่างไอ้เลิก
7 41
48นะ
ครับ
84 48 นะ
ระหว่าง 48เหรอครับ
เออมันคือกัน
อ๋อครับครับ
อันใดมันคือกันมันอยากเอาเด้
ครับ
อาจจะเป็น 7เอออาจจะเป็น748หรือ784กันก็ได้
มันตรงกันแม่นบ่ครับ อาจจะเป็น748หรือ 784เนาะครับเนาะถ้าสรุปแบบนี้เนาะครับน้ำจะบ่หลายหางเนาะครับเนาะ
เออมัน ตรงกัน เออตารางแม่แน่ใจบ่ 71 ก็จะตัว
แต่ว่าเฮาจดให้พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อๆเด้แต่ว่าบ่ได้หมายความว่าคือเฮา
เออ เอา
เดี๋ยวค่อย
อั่น
บ่ทันได้สรุป
เอาเบิดอันนี้คือแบบว่าเพราะว่าสัญญาณบ่ชัดไงหนูก็เลย
ให้คุณแม่สรุปให้อีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ
เออ
สิจด
แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ไปแล้วเขาเจ้าไปแต่งงานเขาเจ้าไปซื้อใบเขาเจ้าไปแต่งงานอยู่กับสิงห์บ่
ให้เขาเบิ่งซื่อๆ
ครับ
ญาติพี่น้องเขาก็บ่กลับ มื้ออื่นแม่ก็ต้องได้ออกไปอีกแล้วเอ้แม่แฮงเมื่อยบ่อยากออกไป บ่อยากไปมันอยากก็อยาก
เมื่อได้ไปรับไอ้สลากอะครับ
เอาวันที่ห้า
อ๋อที่หาเนาะครับเนาะ
ไปรับฉลาก
เดี๋ยวผมจะมาอุดหนุนอยู่เด้อแม่เด้อ
รับฉลากวันที่ห้า
อุดหนุนยายอยู่
ก็มาอุดหนุนเดี๋ยวพี่นี่ละเฮาก็ได้
ได้สี่ใบเนาะครับน้องงอดเมื่อกี้ <laughs> ครับ
เออเขาขอไปใบหนึ่งลูกค้าก็ดีแล้วเขาก็มาซื้ออีกคือเก่า
โอ้ดีใจเนอะคุณแม่
อันนี้เนาะแม่เนาะ
นั่นล่ะ
อันเลขดวงดาว784บ่แม่
เออ
เนาะ
เออ
อันเลข784นี่คือเลขเด่นมันเนาะแม่เนาะ
คือเลขเด่น
แล้วแม่มักชุดใดที่สุด84ที่บอกครับ
อ๋อ
แม่ยังบ่ทันได้ว่าเพราะว่าแม่บ่ทันได้เห็นเลขพวกนั้นเลขพวกนั้นกับเลขพวกนี้ยืนคือกัน
ครับ ครับครับ ครับ
ยืนคือกัน
ถ้าชุดนั้นมาถ้าตรงกันกับที่ฟันธงตัวนั้นเนาะครับเนาะ
เออ
มันยังพิจารณา
คือ
จังบ่หลายชุดเนาะ
บ่ได้อันบ่
พิจารณาบ่ได้
ครับเนาะ ครับ
เพราะว่าเราไปงานแต่งงานเขาพร้อมเราไปเอามื้อนี้ก็เราไปศาลากลางเราไปเอาโคตาจังหวัดเจ้าของร้าน
ครับ
อ๋อ
แก๊สนั่น
ค่ะแม่
แล้วเลยไปแต่งงานญาติพี่น้องแล้วเราเลยกลับมาค่ำ
อันคนที่หนูเคยเห็นอันผมซ้อยๆน่ะบ่อ๋อ
ครับ
เขาไปแต่งงานญาติพี่น้องเขานำตามจริงเขาไปหลายทางนึงไปเอา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ฉลากปุ๊บแล้วก็ซื้อใบเลขกลับมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้เขาซื้อแล้วเรียบร้อยเขาไปแต่งงานเขาไปแต่งงานอยู่
อืม ค่ะ
บัดนี้เขาก็กลับมาแล้วแหละแต่คำแม่ก็บ่ออกเนาะแม่ก็ย้าน
อ๋อเนาะก็บ่ไปแล้วเนาะเฮาก็มันค่ำมืดตื่นตาเฮาก็ต้องอยู่เรือนนะคะท่านผู้ชม
คนก็ เอามื้ออื่นก็จังไป นั่นล่ะให้คนไปพิจารณา
ครับ
พี่น้องภาพยังบ่ชัดนะคะตอนนี้เดี๋ยวไอ้
ถอดให้กระชับหน่อยเด้อคุณแม่
มีสถานที่ก่อนเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ
ทุนหน่อยครับ
คือกันอันนี้มันเลขอันนี้แหละแต่ว่า
เพราะว่า
ครับ
ไผเบิ่งบ่คักอะบ่ฮู้
คือว่าตัวแม่อันจดถือบ่นี่อันแบบว่าตามที่ให้มาสามชุด
ครับ
เออเออถือ
ใหญ่ๆอันนี้ เอาชุดนี้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งซะก่อนเนาะ
เออ เออจุดนี้เบิ่ง
เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ถอดเด้พี่น้องแต่ว่าแม่ว่าตัวเลขมันสิมาคือความแม่นยำมันสิมาในชุดนี้ล่ะ
มันสิมาจุดนี้ล่ะแต่มันอาจสิลดแต้มขึ้นแต้มเท่านี้
ขึ้นแต้ม
ถ้าสมมติว่า74นี่มันอาจจะเป็น7 7 7หางสินะมัน
หรือ
ครับ
จะสิเป็น73จังซี่นะ
อ๋อขึ้นแต้มลงแต้มให้พิจารณา
ครับ
แต่ว่าออกแน่
แต่ว่าต้องคัดอีกทีหนึ่ง
แล้วคุณแม่มักชุดใดที่สุดที่นี่
แม่บ่ทันได้ว่าแม่ก็ยังว่าแม่จะเบิ่งหัวพุ่นซะก่อน
อ๋อ ล่อชุดนั้นมาก่อนนะครับเนาะ
จัง
ถ้ามันตั้งเลขคือกันล่ะแม่นโลด
ครับ
คือจังใดมื้อนี้
ต้อง
อืม
คุณแม่ก็บ่ได้ฟันธงแต่ว่าคุณแม่เอามาเล่าสู่ฟังว่าจากสถิติเนี่ยไอเดือนกรกฎางวดที่ผ่านมามันออก517
อ่า